ขอกราบสบายดีเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่ากับบรรยากาศครึ้มๆ ตอนเที่ยงเนาะ ก็เหมาะแก่การปลูกมันเนาะ ของชาวฮั้วชาวสวนเฮาเนาะ เพราะว่ามันฝนลงมาแล้วก็มันก็คือสิงามแน่ ปลูกช่วงดินมันชุ่มเนาะพี่น้อง เฮากำลังดันป่าสิเฮ็ดสวนมันเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเฮาดันป่าเลยเนาะ ป่าเลา แต่ว่าตอไม้มันหลายเนาะ นี่เด้ ที่ว่าทีมงานเฮาเบิกเมื่อเช้านี้เนาะ สายดัน สายดัน ดันป่าคือเก่า ดันป่าแล้วก็สิยกไถก่อนเนาะพี่น้อง ไถแล้วจั่งยกร่องเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิปลูกมัน ก็บรรยากาศครึ้มๆ นี่ก็เหมาะเนาะ เพราะว่าดินมันชุ่ม ฝนเพิ่งหย่าตกหว่าง 4-5 มื้อคืนหลังนี่เนาะ ดินก็ยังชุ่ม เห็นบ่พี่น้อง ดินยังชุ่มคักเลยเนาะ โอ้ เจอแต่งานหินงานตอเว้ย เจอกับรถแฮงเนาะ เจอรถแฮง เจ้า M95 มีแต่ตอ ป่าที่ดันเมื่อเช้านี่พี่น้องเบิ่งดู ความมันหนาเนาะ ป่าเหล่าอยู่แต่ว่าป่าเหล่าหนาเนาะ เห็นบ่ พื้นที่ก็ประมาณ 3 ไร่ อยู่ในราคา 12,000 บาท หรือว่าราคา 7 ล้าน 5 เนาะ เป็นเงินบ้านเฮากะ 7,500,000 กีบ ถ้าเป็นเงินทางพี่น้องทางไทยกะสิประมาณ 12,000 บาทเนาะ ในราคา 3 ไร่ ว่าป่าหนาส่ำนี้มันคุ้มบ่เนาะพี่น้อง เจอแต่งานป่าช่วงนี้ เพราะว่าพื้นที่บ้านเฮามันกำลังอยู่ในการบุกเบิกเนาะ เฮ็ดมันกำลังอยู่ในการพัฒนา อีกคันยกล่องอยู่พุ้นเนาะ อีกคันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยกล่อง เพราะว่ามีงานหนึ่งอีก 4 ล้านกีบตัวน่ะ โอ้ เจอสายดัน สายลุย ถ้าผู้ใดสนใจอยากไถสวนมันหรือว่าบุกเบิกป่าเนาะ สวนน้อยสวนมันก็สามารถติดต่อมาหาเฮาได้เนาะ ที่เบอร์โทร 0309943558 เนาะ ยินดีบริการเนาะ โอ้ กว่าเด้อ ยันประมาณ 4 ไร่พุ้นบ่ คือหลายแท้เนาะ เดี๋ยวพี่น้อง ตัวเฮาเบิกเมื่อเช้านี่เห็นบ่ เฮาเบิกเฮายู้ลงไปห้วยเลยเนาะ เฮาเบิกเมื่อเช้านี่ นี่เห็นบ่ ป่ามันก็สิเป็นแนวนี้แหละ ตอหลาย ตอไม้ดงหลาย มีคันเนาะ ยกล่อง กำลังยกล่องพุ้นเด้ กำลังยกล่องคันน่ะ เพราะว่ามันมีงานตัวนั้น 4 ล้านกีบ เฮากะเฮ็ดต่อเลยเนาะ คันนี้ละ 12,000 นี่ แต่ว่าเดี๋ยวคันนั้นแล้วก็สิได้มาซอยกันคือเก่าแหละ มาซอยคันนี้เนาะ เพราะว่าเฮ็ดงานร่วมกันเนาะ มาทีมงานเดียวกัน นี่แหละ งานเบิกป่าก็ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังตรงที่ว่าย่านไม้เสียบ ย่านไม้ทางรถเนาะ ต้องใช้ความระมัดระวังหลายอย่าง คนต้องเก่งและมีฝีมือจั่งเฮ็ดได้ เห็นบ่ ไม้ยางเนาะ ดงสูงไม้ยาง ป่าไม้ยาง เอาดอนนี้ออกอีก แต่ว่าเพิ่นก็สิถางอยู่ เพิ่นถางหลายปีแล้วดงนี่ แต่ว่ามันก็เป็นหุ่นมันขึ้นเนาะ คืออย่างที่เฮาเหลียวเห็นแล้วเนาะพี่น้อง หั้นเด้ เพิ่นถางไม้น้อยออกหมดแล้ว แล้วบัดนี้หุ่นมันขึ้น มันขึ้นแล้วมันก็สิเป็นประเภทนั้น เป็นเครือ แต่ว่าบ่สูงปานใดเนาะ แต่ว่ามันเป็นดงใหญ่ บ่ต่างกับบ่อนเฮาดุดนี่แหละเนาะ มันเป็นดงใหญ่ แต่ว่าเพิ่นถางหลายปี 4-5 ปี แล้วบัดนี้หุ่นมันขึ้นเนาะ แล้วมันเป็นเครือ ขนาดเบิก 3-4 ไร่นี่ก็ยังแต่เช้าจนว่าเที่ยง 2 โมงแล้วนี่ยังบ่แล้วอยู่ เพราะว่ามันก็หนาเติบเนาะ เบิกไม้ดงบ่คือไม้โคกได้ คันไม้โคกนี่เบิกง่ายพี่น้อง ความหกจนแนมบ่เห็นรถเลย น้ำคลอง โอ้ อุ้มน้ำคลองขึ้นชื่อว่าเหนียวอยู่แล้วเนาะ บ่ไหว บ่ไหว ต้องไถฮากก่อนเดี๋ยวนี้ เหนียวแฮงอุ้มน้ำคลองนี่ แต่ว่าเพิ่นสางแล้ว คันบ่สางนี่แฮงยาก <laughs> โอ้ ขึ้นเลยบัดนี้ เรียบร้อย บัดนี้บ่อยู่ คือสิบ่เหลือบัดนี้ ดูพี่น้อง ดันมาแต่เช้าๆ พุ้น 4-5 ไร่ 3-4 ไร่นี่ ป๊าดโธ่ ในราคา 12,000 เนาะ ดันแล้ว แล้วก็สิมาไถ ผานสาม ไถบุกเบิก ไถบุกเบิกแล้ว แล้วก็สิยกร่องให้เพิ่นอีกบัดนี้ ในสามอย่าง ดันป่า ไถ ยกร่อง ในราคา 12,000 บาท หรือว่า 7 ล้าน 5 เนาะ กะว่าคุ้มบ่ หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้อง กะคอมเมนต์มาบอกเนาะว่าคุ้มหรือบ่คุ้ม แต่ว่ามื้อนี้ก็อยู่ในระยะ 3 โมงแล้ว คือสิบ่แล้วดอก จักแลคันว่ารถอีกคันหนึ่งแล้วเนาะ มาซอยกันนี่คือสิแล้วอยู่ เพราะว่าอีกคันหนึ่งยกร่องอยู่พุ้น มี M9808 เนาะ ดันป่าอยู่เทิงพู้น เดี๋ยวจักหน่อยฝากพี่น้องติดตามคลิปหน้าเนาะ เฮาสิมี M9808 ดันป่าอยู่เทิงพู้น ดันป่าในนี่แหละ เฮาขี่รถกายมากินนี่ ยังบ่ได้ลงให้ เดี๋ยวฝากพี่น้องกดติดตามเนาะ ได้เบิ่งคลิปหน้า M9808 เนาะ แต่ว่างานดันป่าสวนมันคือกัน M9808 กะรถทีมงานเดียวกันคือเก่า โอ้ รถแฮง รถแฮง นี่ เฮาสิเอาลงไว้อยู่ห้วยนี่เนาะ มันจะบ่เกะกะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องชาวสวนมันเบิ่งเนาะว่าเฮาเฮ็ดยากส่ำใด ปานนั้นเว้าราคามาเท่านั้นเท่านี้ ต่อแท้ต่อว่าจนสิบ่เหลือค่าน้ำมัน บัดคือเฮ็ดนี่แหล้วนี่ เฮ็ดให้จนเกลี้ยงจนคักเนาะ เฮ็ดให้พี่น้องก็ได้ ยามเว้าราคามาเท่านั้นเท่านี้ โอ้ย ต่อจนสิบ่เหลือค่าน้ำมัน เบิ่งเอา บัดตอนเฮ็ดแหละเบิ่งเอา บัดเฮ็ดแล้วเป็นแนวใดนี่ ดันเป็นดัน โอ้น โอ้น พอ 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 ตกห้วยเลย โอ้ ห้วยใหญ่เนาะพี่น้อง เหลียวเห็นนะ ห้วยบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นเอิ้นห้วยหยังวะ ห้วยชมปอยบ่ ห้วยหยังละ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เกลี้ยงเอิดเติด เห็นบ่ กกไม้ตัวใดที่เฮาดันออกได้ เฮาก็สิเลาะดัน เลาะดัน เลาะเก็บให้เพิ่นอีกเนาะ เก็บอีกเทื่อหนึ่งอีก จั่งสิมาไถ แล้วก็ยกร่องเนาะ เบิ่งเอาเด้อแม่เฒ่าเอ้ย ตอไม้หลายอีหลีสวนเจ้านี่ โอ้ ตอบักใหญ่หนึ่งนี่ ดูพี่น้อง ตอ บ่แม่นตอ ถึงสิตอ ถึงสิป่าฮกหรือตอหลายกะ จะได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ เพราะว่าเพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามเบิ่งคลิปหน้าเนาะ ว่าเฮาสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่ง M9808 เนาะ เป็นโตท็อปเลย รถรุ่นใหม่เนาะ โตท็อปตัวน่ะ เพิ่งออกมาใหม่ๆ ลื่นรุ่น 95 อยู่ 3 แรง เพิ่นดันป่าอยู่เทิงเนาะ เดี๋ยวจะหน่อยฝากพี่น้องติดตามเบิ่งคลิปหน้า เรียบร้อยเนาะ สำหรับงานเบิกป่ากะมีแต่สิอนามัยเก็บกกไม้เล็กน้อย แล้วกะสิได้ไถเนาะ ไถแล้วกะสิเอาคันนี้ไถเนาะ อีกคันหนึ่ง คันโตที่ยกร่อง กำลังยกร่องอยู่นี่กะสิมายกร่องไล่หลังกันเลย กะมื้อนี้คันบ่แล้วกะยังหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งว่าสิแล้วหรือบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ จะใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ หรือว่าผู้ใดสนใจอยากไถสวนมัน บุกเบิกป่า ไถสวนมัน เฮ็ดไฮ่นา หรือว่าไถสวนยางสวนอ้อยเนาะ ก็แล้วแต่เนาะ อิงตามแต่ละคน ผู้ใดมีสวนหยังกะเอิ้นใส่เอิ้นหาเฮาได้เนาะ กะยินดีให้บริการ บ่ว่าสิเป็นงานน้อยหรืองานใหญ่ ใกล้หรือไกลกะราคาลมกันได้เนาะ ถือว่าเรียบร้อย แปนเอิดเติดเลย เห็นบ่พี่น้อง แปนหมด ดันแต่เช้าๆพู้นเนาะ นี่เห็นบ่ ประมาณ 3-4 ไร่นี่แหละ ได้เลย 4 ไร่เนาะ ว่าง่ายมันสายลุยเนาะ ลุยที่ว่าก็ลุยเรื่องการเรื่องงานดอกว่า โอ้ ไม้แดง ไม้แดงหล่อน กกค้อ บ่ฮู้เพิ่นสิเอาออกหรือบ่กกค้อนี่เนาะ อันแท้จริงก็ไว้กินหมากแหละดี เพื่อสิปลูกได้นี่ก็บ่แม่นง่ายๆเด้นี่กกค้อ บ่อยู่ บ่อยู่อีกกกค้อกะ เรียบร้อย กกค้อก็บ่อยู่ เอาเบิ่งเอาเด้อแม่เฒ่าเอ้ย ว่ายากส่ำใดเนาะ นี่แหละตอนงานเจ้าของนา เจ้าของสวนเพิ่นก็ว่า โอ้ย น้อยๆ เดียวว่ะ เฮาผู้เฮ็ดแล้วมันก็บ่น้อย แต่ก็พอเฮ็ดได้เนาะ เจ้าของสวนจ้างได้ เฮาเฮ็ดได้ ราคาตรงกันก็ถือว่าคุยกันได้เนาะ ระหว่างเจ้าของรถกับเจ้าของสวน โอ้ อยู่ลงห้วยใหญ่พู้น เรียบร้อย ถือว่าเรียบร้อยเนาะ ก็มีแต่อนามัยเก็บคืนแล้วเฮาก็สิได้ไถและอีกคันหนึ่งอยู่พุ้นก็สิได้มายกล่องเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอขอบใจ